ทำเลยทำเลยโอเคครับเอาเลยตามสบายเอาเลย
เป็นไงบ้างครับ วันนี้ในฐานะทีมน้องใหม่ เปิดบ้านแพ้ รู้สึกไงบ้าง
ก็ ต้องขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาให้กำลังใจในแมตช์แรกนะครับ ให้กำลังใจเต็มสนามเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรากำลังแก้ในครึ่งครึ่งครึ่งหลังนะฮะกำลังแก้ในครึ่งหลังแล้วก็โมเมนตัมเลยเปลี่ยนตอนที่โดน โดนไล่ออกนะครับ ก็เข้าใจว่าน้องนักกีฬาช่วยเหลือทีมแต่ว่า กรรมการท่านตัดสินโดย วี อาร์ ด้วยอีกครั้งหนึ่งก็ชัดเจนนะครับก็เป็นประสบการณ์ของของกองหลังเรา นะครับแล้วก็ยังมา โดนอีกคนหนึ่ง นะครับต้องต้องบอกน้องๆว่านักกีฬาว่าเออเราเล่นก็ดีแต่ว่าเรื่อง กติกาเนี่ยนะครับเราก็ต้องย้ำด้วยนะครับบางทีมันไปโดนเหลืองแรกง่ายเนี่ยนะครับน้องก็ช่วยอยู่นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่านครศรีเนี่ย เขาอยู่มาสองปีแล้วนะครับเขาแข็งแกร่งในเรื่องแท็กติกนะครับเขาครึ่งแรกเขา ป้องกันได้ตลอดนะครับเรากำลังจะเปลี่ยนโมเมนต์ในครึ่งหลังเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของ ฟิตเนสในผ่าน pre-season เนี่ยเราเราโอเคเลยนะเพียงแต่ว่า มันพอตัวผู้เล่นมันเหลือน้อยเนี่ยครับทำให้ โค้ชนะครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีการนะครับแล้วก็โดนโต้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ต้องไปซ้อมนะครับไปซ้อมแล้วก็ทำการเข้าใจกับน้องๆใหม่ด้วยว่า ถ้าเราอยากจะอยู่ในลีกอีกหลายๆทีมนะฮะเราเคยอยู่ลีกสามทีนี้เรามาอยู่ลีกสองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะต้องหลายๆอย่างทุกอย่างจะต้องพร้อมมันไม่ได้พร้อมในเรื่องของพละกำลังพร้อมในเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะครับมันเป็นผลต่อเนื่องนะครับแต่น้องๆก็ปรับตัวได้ดีนะครับโค้ชก็แก้ได้ดีลงเปลี่ยนเปลี่ยนในการเล่นนะเราตรงนั้นเราก็อยากที่จะตอบแทนแฟนบอลหลังจากที่เราตัวน้อยเนี่ยเราก็อยากที่จะ ทำเกมรุกอยู่นะครับเราก็ไม่ได้อุดนะครับโค้ชนิรุนก็ไม่ได้อุดนะครับก็จะทำเกมรุกเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตรงนั้นมันก็ แก้ไขได้น้อยแล้วเพราะตัวผู้เล่นมันหายไป นะครับก็ต้องชื่นชมนครศรีด้วยนะครับแข็งแกร่งในเรื่องของแท็กติกในเกมรับนะครับเราเราได้อะไรจากแมตช์นี้นะครับและเราก็พร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็จะกลับมาให้ได้นะครับนักเตะผู้เล่นผมคิดว่าโอเคอยู่แล้วนะครับเหลือในเรื่องของ แต่ละแมตช์แต่ละทีมที่จะต้องเจอใครเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาให้ได้